วันอาทิตย์เรามาจับสายกับน้ำดับไฟครับเนาะอ่า อ่าใครไม่มีแล้วก็ กองบุญทรง ในช่วงเวลา พี่น้องนะครับที่หลากหลาย อยากจะให้ตัวแทน เส้นละหนึ่งพันบาทแกนได้ นะใคร นะเอาใครจะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พินพามากับช่อง Walk by Pinnee นะคะ เรามาเดินกันดีกว่า เดินอะไรหรอ ก็เดินงานวัดไง งานที่เราถนัดน่ะ
นะครับ
วันนี้พินพามาที่วัดดาวดึงษ์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
จากก็มา
เขามีงานยกช่อฟ้าค่ะ
พี่น้องผ่านไป
วันนี้วันแรก ตอนเช้านึกว่าจะไม่ได้มาแล้วนะ เพราะอะไรไหมเพราะฝนตกฟ้ามืด ทุกคนน่าจะเจอกันนะ น่าจะเจอกันเยอะเลยแหละว่าฝนตกฟ้ามืดคิดว่างานเขา เริ่มไม่ได้แล้ว แต่ดูค่ะพื้นก็พื้นไม่ค่อยเปียกนะ ไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่ แต่เรามาลุ้นกันนะว่าบรรยากาศตอนนี้กี่โมง จะหกโมงแล้ว ทางวัดเขาทำที่จอดรถไว้ริมถนนเส้นปทุมเนี่ยนะคะ วิ่งมาจากสะพานปทุมสอง ก็จอดสะดวกแต่เนื่องจากมันเป็นแบบ พื้นดินอะนะ แล้วมาเจอกับฝนตกก็จะมีความแฉะหน่อยๆ แต่ไม่ได้แฉะเยอะ หรือจะเลี้ยวจากตรงนี้เข้ามาทางนี้ก็ได้นะคะ เดินออกมาจากที่จอดรถนะคะพี่ก็เจอ บ้านบอลน่ารักเลยนะ หลังหนึ่งก็มีรถไฟ อันหนึ่งแต่นะว่าตรงนี้คือซุ้ม ของเล่นค่ะ เพราะสังเกตก็มีบ้านบอลแล้วก็มีระบายสีด้วย
คณะนี้คุณแม่
ตอนนี้หกโมงเนาะพ่อค้าแม่ค้าก็เลยยังจัดร้านกันอยู่เลย
เรียกว่าเป็นข้าวที่
อ๋อ พอถึงมาตรงนี้ก็มี บูชาดอกไม้ธูปเทียนได้เลยค่ะ
ว่างั้น
อ๋อ ก็แสดงว่าตัววัดเดินได้โดยรอบก็จะต้องเจอการทำบุญ
ช่วยหลวงพ่อสัก
เอาวิหารหลวงพ่อยิ้ม
ศาลากัน ใน
สาธุค่ะท่าน
ได้เวลาที่เราจะบูรณะแล้ว
อืม เขามีอะไรทำ
นะเอาต่อ
วัดดาวดึงษ์ปกติไม่เคยมา อันนี้ต้องออกตัวเอียดก่อน
แม็กด้วยมือ
ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เอาไม้ค้ำโพคืออะไรอ่ะ เคยเห็นไหมคะ ไม้ค้ำโพ ไม่เคยเห็นอ่ะ
อ่ะรบกวนต่อให้หลวงพ่อ
คืองานอะไร
เนี่ย
อ๋อ ส่วนนี้ก็จะเป็นโบสถ์ค่ะ โบสถ์ แล้วก็เดิน
ร้อยนะ
เข้าไปเรื่อยๆ
แบงค์ร้อยต่อสายร้อย
มาถึงก็
เออ
แสดงว่าก่อนที่จะถึงแหล่งชิมช็อปใช้ของเรา
จากยี่สิบต่อสายยี่สิบไป นะครับรับล็อกเก็ตหลวงปู่บวชไปด้วย
ก็จะผ่านจุดทำบุญเลย
นะอ้าวสาธุ
อันนี้ยกนี่ชกช่อฟ้าค่ะ
อ่า เอาประชาสัมพันธ์ท่านเจ้าของรถบอใบไม้ฉอชิงเจ็ดสามหกศูนย์
โอ้โห อันนี้เป็นศาลาที่น่าจะไหว้พระละมั้ง
นะบอใบไม้ฉอชิงเจ็ดสามหกศูนย์
เดี๋ยวเราทำ พระป่ากันดีกว่า
นะ อ่าช่วยขยับรถด่วนเลยจ้า
เราทำพระป่าก่อน
นะ อ๋อของ นะศูนย์ศูนย์
แปะไปแล้วนะถือว่าเรามาทำบุญแล้วด้วย
ช่วยขยับรถด่วนเลยครับ นะโอ้จอดไม่เป็นระเบียบอย่างนี้ก็ประกาศทั้งคืนเลยเนาะเออ
เขาก็มีซุ้มตรงนี้ทำบุญนะคะ
จ้า
แล้วก็มีต้นต้นเนี่ยอ๋อนี่
อ๋อเอาโชคดีขอบคุณครับพี่กาแฟอร่อยมาก
เทศมหาชาติให้ติดกันเทศ
เออ
เป็นสำหรับคนเกิดปีไหนปีไหนก็ติดเอา เอ้ยเราเราเราติดไหมดีไหมเดี๋ยวก่อน
แฉะมากนะครับ
ติดเรียบร้อยแล้วเทศมหาชาติกันที่หอชูชก
อ่าพื้นที่แฉะมากก็ ไม่สามารถที่จะ นะลงไปลากได้
มาเดินไปเรื่อยอุ้ย
นะครับ
ประเดิมร้านแรก
แล้วก็คณะศรัทธาญาติโยม
ด้วยขนมเบื้อง
นะพี่น้องที่
แล้วก็
มาทำบุญแล้ว
ปลาหมึกเฝือนเคยมีไส้กรอกอีสานด้วย
นะผ่านไปผ่านมา นะอยากจะเป็นเจ้าภาพสายบุญนะครับ นะอยากจะเป็นเจ้าภาพสายบุญ
เอ๊ะงานเขาก็ไม่ได้ว่าฟิลใหญ่นะ
นะ
เนื้อย่างนี่เห็นหลายหลายรอบ
ก็มาได้เลยจ้ะ
มียำมะม่วง
นะมาต่อตรงนี้ไม่บังคับ แล้วแต่ศรัทธา
อ๋อนะคะ มันมีความน้ำขังอยู่ตรงกลางนิดนึงแต่ไม่เป็นอุปสรรค
นะครับ แล้วแต่ศรัทธาครับมากน้อยร้อยช่างไม่ว่า
อันนี้ตักไข่พาโชค
แล้วแต่ศรัทธาน้ำใจ
ตักไข่พาโชคนี่ก็น่าสนุกนะ
นะ
วันนี้มาคนเดียว
เราก็ มาต่อไว้
มาคนเดียวก็เหมือนจะพูดคนเดียวอย่างนี้แหละ
ใจ กัน นะ
ซุ้มตรงนั้นมีพระรับสังฆทานนะคะ
หรือว่าท่านใดจะเป็นเจ้าภาพสาย
แล้วก็เดินเข้ามา ตอนนี้ก็มี อุ้ยถังหูลูกก็มา
ครอบครัวเลยนะ
น้ำผลไม้ปั่นเกล็ด
อ่า
หิมะ
นะรวมๆกันมาก็ได้
แล้วก็มีขนมเบื้อง
นะจะกี่คณะก็ได้
สายไหม
เริ่มต้นที่
อ้าว ตรงนี้ช่วงยากและ ช่วงยากและ
เริ่มต้นที่หนึ่งพันบาทนะ
เราต้องเดินตรงกลาง
ล็อกเก็ต
ถ้าเดินตรงนี้น้ำมันจะแฉะนะคะ ก็เดินตรงกลางเอา
อดีตบุรพาจารย์
โอ้โห
นะอดีตเจ้าอาวาส
ใช้ความกระโดดเด้งนิดนึง
เรา
โอ้โห
ก็
ไปทางนี้
มาเป็นเจ้าภาพสายวันนี้เอาล็อกเก็ตไปก่อน
นี่มีปลาหมึกด้วยปลาหมึกนี่น่ากิน
แล้วก็วันอาทิตย์
มีหอยเนาะ
สาย
นี่ค่ะ หอยทอด
เป็นช่อฟ้าได้เจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
อ๋อ อันนี้ชื่อวัดดาวดึงบนเหรอ นี่ขนมปังไส้นุ่ม ข้าวโพด อ๋อ งานเขามี มีกับมินิมอลอ่ะ งานไม่ได้แบบว่าใหญ่มากนะคะ จริงๆ ถ้าจอดได้จากตรงท่าสะพานเนี่ย ก็จะเดินเข้ามาอย่างเงี้ยได้ได้เลย เขาจะมีแบบเป็นร้านรถเข็นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบว่าหวือหวา แต่ว่าก็น่ากินนะ โซนแบบเล็กๆค่ะ อย่างนี้เป็นโซนขนมจีนกระเพาะปลา ก็นั่งทานได้ ส่วนอันนู้น feel เหมือน backdrop เป็นเรือนไทยแล้วก็มี backdrop มีบรรดาคุณพี่ถ่ายรูปกันเต็มเลย น่ารักเชียว อ๋อ งั้นแสดงว่าตรงนั้นเป็นเวทีการแสดงค่ะ เดี๋ยวไปจะวนตรงนี้นะ รอบนึงอ่ะเราเราน่าจะครบแล้วแหละ ค่ะเดินไปก็มีสเลอปี้เขาเรียกว่าสโดวี่ ดูนะคะดูน่ากินจ้ะ มีกระเพาะปลาอุ้ยขนมจีนเดือดผุดๆเลยอ่ะดูดิ โอ้ยเสียงดัง <laughs> ยำ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน แล้วมีบิงซูนะคะ อันนี้หมู หมูอาบแดดก็หมูแดดเดียวนั่นแหละค่ะ นี่มาเป็นน้ำเก๊กฮวย โอ้ยเสียงดัง อันนี้พี่พูดเข้ากล้องพี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะ เอาหมดแล้ว งานวัดหมดแล้วค่ะมีแค่นี้เอง ก็มีแมลงทอด มีขนมเบื้องนะคะมีลูกชิ้นตรงนู้นโอ้งานเขาแบบว่ามินิมอลอะค่ะไม่ได้แบบว่างานเยอะ งานใหญ่แล้วก็มีขนมเบื้อง แล้วก็มีน้ำผลไม้ปั่นอันนี้ยำปูม้าระเบิดโลก เจอทุกที่เลย แต่ว่าตรงนี้ในส่วนของเวทีเขาก็จัดแบบนี้นะคะ แค่นี้เลย โอ้ยพี่จะไปไหนเอางานเขาไม่ได้ใหญ่มาก งานเขาเล็กๆโอ้ย ใจเต้นอยู่นานไม่ได้ไปก่อน ไปแล้ว
มาต่อได้เลย นะมาต่อมา